เจาะลึกแก้กรรม กรณีขันธ์ห้า มันจะลงไป ค่อนข้างจะลงเป็นเทคนิคหน่อย หรือว่าลงไปในชั้นลึกหน่อยแต่ว่าก็อยากจะเป็นอาจจะเป็นมุมมองที่หลายคนอาจจะฟังมาแล้วเอ๊ะมันยัง ฟังแล้วยังไม่เข้าใจลึกแต่ว่า อยากจะให้มันลึกลงไปอีก อย่างกรณีที่เอากรณีขันธ์ห้ามันเป็นการแมทชิ่งกันระหว่าง ปัญญาสามระดับกับไอตัวขันธ์ห้า ในกรณีขันธ์ห้าเนี่ย หลายคนก็อาจจะฟังมาหลายที่หลายทาง ซึ่งขันธ์ห้าในกรณีที่หลวงพ่อจะเล่าให้ฟังนี้จะเป็น ขันธ์ห้าที่ เป็น ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ เป็น ตัวเริ่มต้นของ ของกิจการของของการแก้กรรมในขันธ์ห้าเนี่ยก็คือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าหากว่าเราฟังอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนสุตตมยปัญญา พอฟังไปปุ๊บใครก็ท่องได้ใครก็จำได้ก็เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมไอ้ไอ้รูปนี่ก็คือมันเหมือนร่างกายมันแขนมันขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าเป็นนี่คืออุปมาว่ามันไอ้สุตตมยปัญญาคือพอฟังมาแล้วเราจะได้ยินมาแล้วก็จะ เอ่อพอที่จะรู้ว่ามันเป็นแขนเป็นขาอ่าหรือว่าวิญญาณเนี่ยอ่ามันเกิดในขณะใดขณะหนึ่งคือในการทำงานของขันธ์เนี่ย ขันธ์มันมีอยู่ห้าขันธ์แต่เวลามันแสดงมันแสดงสี่ขันธ์คือแสดงรูป แสดงเวทนาแสดงสัญญาแสดงสังขาร ตัววิญญาณเนี่ยคือตัวไปรับรู้ คือไปไปทำให้มันรู้ขึ้นมาอยู่ในนั้นในขณะจิตนั้นคือเมื่อเราเอ่อรู้ว่าเป็นร่างกายแต่กรณีที่เนี่ยในสุตตมยปัญญาอันนี้ก็คือวิญญาณมันมาอยู่ที่ความคิดว่าคุณเอ่อความอ่าอยู่ที่ความจำ ว่าคุณรับรู้มาแล้วอ่าสุตตมยปัญญาเนี่ยเป็นความจำจำได้หมายรู้นะเรียกว่าเรียกว่าสัญญานะไอ้ตัวเนี้ย ส่วน ผู้ที่ ฟังแล้วเอามาคิด มาคิดเอรูปเนี่ยมันไม่ใช่แขนขาเนี่ยลึกซึ้งลงไปกว่านั้นมันเป็นดินน้ำไฟลมมันเป็นการประกอบกัน จากดินน้ำไฟลมซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยในรูปร่างกายที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยในระดับของสุตตมยปัญญาคุณจะเห็นเป็นร่างกายเป็นแขนขาเป็นอะไรแต่ว่าในจิตวิญญาณของคุณเนี่ยที่ระดับไป ปัญญาหรือว่าในระดับปัญญาที่เป็นจินตามยปัญญาเนี่ย มันก็จะเป็น แบ่งเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารออกมาเออแบ่งแบ่งแบ่งเป็นดินน้ำไฟลมคืออย่างรูปนี่ก็จะเป็นเหมือนกับดินน้ำไฟลมคือดินมันก็จะมีแข็งแข็ง น้ำก็จะเป็นไปประสานไปทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนไฟก็มีร้อนมีเย็นอะไรลมก็มีการผัดไปไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือเป็นจินตนาการหรือเป็นความคิด ที่เราที่เราคิดเนี่ย ในกรณีขันธ์ห้าเนี่ยจะยกตัวอย่างที่ให้เห็นชัดเห็นตอนนี้ก็คือเรื่องแค่ <laughs> เอาแค่รูปก่อน เอาแค่รูปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหากว่ามันพอก็จะยกตัวอย่างให้เป็นเวทนาสัญญาสังขารต่อให้แต่ว่าเอากรณีรูปก่อน สุตตมยปัญญาเนี่ยคือพอเราฟังปุ๊บเนี่ยรูปเนี่ยก็คือร่างกาย ความความ ความที่เราฟังมาปุ๊บเนี่ยเป็นการความจำของเราขึ้นมาเป็นความจำขึ้นมาเป็นร่างกายแต่ว่าถ้าเป็นจินตมยปัญญาเนี่ย มันจะเป็น มันจะคิดลงไปลึกไปอีกเพราะว่าได้ฟัง จากคนโน้นว่าอันนี้รูปเป็นอย่างนี้นะไอ้รูปเป็นอย่างนั้นนะไอ้รูปเป็น <laughs> ดินน้ำไฟลมนะอาจจะได้ยินแต่มาก็เราจะมาแยกแยะซึ่งมันเป็นความคิดนะดินน้ำไฟลมซึ่งเราเห็นในร่างกายของเรานี่แหละ แต่ว่ามันยังอยู่ในความคิดอยู่ว่ามันเป็นอย่างนี้ ส่วนไอ้ตัววิญญาณเนี่ย วิญญาณเนี่ยมันเกิดณขณะใดขณะหนึ่งของจิตนะ ถ้าหากว่าเกิดในรูปเนี่ยมันจะไปซ่อนอยู่ในรูปนี่นี่คือความหมายของของไอ้ตัวจินตมยปัญญานะ อ่าคุณก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีทั้งรูปมีมีทั้งรูปมีทั้งวิญญาณมันอยู่ด้วยกัน คุณก็จะไปคิดว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนั้นมันมันมันไปซ่อนกันมันไปซ่อนอยู่ในนั้นนะ แต่ไอ้ตัวภาวนามยปัญญาเขาเนี่ย ตัวภาวนามยปัญญาคือรูปเนี่ยคือ ตัวที่เย็นร้อนอ่อนแข็งคือตัวที่รู้สึกได้ อ่ารูปเนี่ยคือตัวที่รู้สึกได้คือความเย็นร้อนอ่อนแข็งคือไอ้ตัวภาวนามยปัญญาตัวนี้ยังเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยยังอยู่ในสัญญาอยู่ก็คือเป็นเป็นสุตตามยปัญญาอยู่แต่ว่า สภาพของรูปที่ภาวนามันเห็นเนี่ย มันจะเห็นเป็นรู้สึกเย็นคือรู้สึกลงไปเลย ไม่ใช่ คุณจำได้หรือคุณคิดเอาแต่ว่าไอ้เย็นร้อนอ่อนหรือแข็งเนี่ยไอ้มันเกิดจากสัญญานั่นแหละ มันเกิดจากสัญญาที่คุณจำได้แหละแต่ว่าคุณรู้สึกลงไปเลย <laughs> ความหมายเป็นอย่างนั้นนะก็ อันนี้คือไอ้ตัวที่มันเป็นลึกลงไปเพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้เข้าใจถึงระดับของปัญญานะว่าถ้าหากว่าเราจะแก้กรรมหรือว่าเราจะไปเปลี่ยนนิสัยของจิตเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปถึงขั้นภาวนามยปัญญา ก็คือคุณต้องรู้สึกได้ เมื่อคุณรู้สึกว่าเย็นเนี่ย รู้รู้สึกว่าร้อนรู้สึกว่าเย็นรู้สึกที่กายของคุณเนี่ย ไอ้วิญญาณของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในหนึ่งขณะ หนึ่งขณะ ถ้าขณะจิตที่คุณรู้สึกเย็นเนี่ยมันจะทิ้งความคิดมามันจะไม่ไม่มันจะไม่อยู่ในความคิดมันจะไม่ไปสนใจว่าสัญญาไอ้ไอ้ ไอ้เย็นเย็นร้อนหรือว่าไอ้รูปร่างแขนขาอะไรมันจะไม่สนใจมันจะ มันจะออกมาในหนึ่งขณะจิตหนึ่งก็คือ แป๊บหนึ่งอ่ะ <laughs> คือคือแป๊บหนึ่งในขณะที่รู้นั้นน่ะนะ จนกว่าเขาเรียกว่าจิตมันมีความตั้งมั่นอ่าจิตมีความตั้งมั่นคือไอ้ตัวตัววิญญาณตัวเนี้ย มันเกิดความตั้งมั่นคือมันเกิดบ่อยๆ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 แล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ้มันมันมันเขาเรียกว่าทีละสัญญา มัน มันแปลว่าความหนาแน่นน่ะมันมันเกิดขึ้นมาบ่อยอ่ะเขาเรียกว่ามันเป็นพละ อ่าพละคือมันเกิดขึ้นมาบ่อยมันมีความหนักแน่นมันมีแรงมากอะไรประมาณอย่างเงี้ยแหละอ่า ถือว่าเป็นอินทรีย์ก็ได้อินทรีย์ห้าพละห้าอย่างเงี้ยนะ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมัน ซึ่งกรณีที่เจาะในแก้กันลงไปเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาอ่าแค่ว่ามันมีอยู่แค่สองอย่างเนี่ย มันจะอุปมันจะไม่ใช่เกิดเวลาเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่สองอย่างนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่าให้ ให้เรามาแยกแยะออกได้ซะก่อนว่าระดับสุตตมยปัญญาเป็นยังไงจินตมยปัญญาเป็นยังไงแล้วก็ภาวนามยปัญญาเป็นยังไง แต่เวลาที่มันเกิดขึ้นมาจริงเนี่ยมันไม่ใช่เกิดแค่ ไอ้ตัวรูปเวทนาสัญญาหรือว่าเกิดรูปกับปัญญาลักษณะอย่างนี้ มันก็เกิดหมดทุกอย่างเลยทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งวิญญาณทั้งสังขารทั้งอะไรมันจะมันจะมาประเดประดังเข้าไปหมดเลย ถ้าหากเมื่อไหร่ที่จิตของคุณ เอ่อเห็นทัน แล้วมีญาณเห็นทัน ถึงขั้นถ้าถึงขั้นอรหันต์เลยถึงขั้นไอ้นิโรธาเนี่ยคือมันจะแยกแยะเห็นทั้งหมดเลยว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในจิตของคุณในสัญญากรรมของคุณคือมันเห็นทุกอย่างแล้วมันแตะมันวางแตะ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 เร็วมากแล้ววางเร็วมากแตะเร็วมากมันก็เห็นหมดทุกอันเพราะว่าไอ้ตัว ไอ้วิญญาณตัวเนี้ยมันเข้าไปอยู่มันไปทัน มันไปทันทันตลอดคือตัวสตินี่เข้าไปทัน คำว่าสตินี่คือแปลว่าเข้าไปเห็นทันน่ะเห็นทันมันมันเห็นสภาพจิตนั้นทัน เมื่อเราเห็นทันแล้ว มันจะ คือคือในขณะที่มันเห็นน่ะมันจะไม่ไปต่อ คือถ้าหากว่ามันยืนระยะคือเห็นเห็นแล้วเห็นเห็นคือมีสติเข้าไปเห็นวิญญาณไอ้ตัวนี้ที่มันอยู่ในรูปก็ดีอยู่ในเวทนาเวทสัญญาสังขารก็ดี มันก็จะเห็นว่ามันเป็นนิโรธะก็คือมันทุกอย่างมันมีอยู่ แต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ระดับไปนะไอ้กรรมเนี่ยทุกอย่างกรรมไม่ว่าจะเป็นสัญญากรรมอะไรต่างๆแล้วแต่ละมันจะมีอยู่ มันไม่ได้หายไป แต่ว่าเราเห็นอยู่แต่ว่ามันไม่มีผลกระทบกับเรา ซึ่งเรียกว่าอรหันต์อะไรที่ว่าไอ้ที่แปลเป็นภาษาว่าผู้ไกลจากกิเลสอ่ะ คือมันไม่มีมันไม่ใช่มันไม่มีกิเลสมันมีกิเลสยังอยู่แต่มันอยู่ไกลเหมือนกับอุปมาเหมือนกับเราเห็นงูอ่ะ เห็นงูถ้าเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆเท้าเราเนี่ยอยู่ใกล้ มันเราก็กลัวใช่ไหมแต่อันนี้เราเห็นงูอยู่ไกลๆโน่นนะเราก็ไม่กลัวมันอ่ะมันก็เห็น เห็นกิเลสหรือว่าเห็นมันอยู่แต่ว่าเรามันไม่มันเราไม่ได้สนใจมัน เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อเราอะไรประมาณอย่างนั้นอ่ะอันนี้คืออุปมานะอันนี้คือ อ่ากรรม ที่เขาแก้ แก้กรรมแล้วทำไมกรรมมันถึงไม่มีผลกระทบ หรือว่ามันไม่มาเป็นวิบากกับเราเพราะเราได้ อยู่ห่างจากกรรมนั้น เราเห็นกรรมเราไม่เข้าไปรับกรรม อ่า คือไม่ใช่เราเจตนาที่จะไปทำมันมันเป็นของมันเองก็เรียกว่าอรหันต์นะอะระ คือไม่ต้องไม่ได้ทำอะไรอีกมันเป็นของมันเอง อ่า อันนี้คือคืออันนี้คือหมายถึงตัวสุดยอดของมันนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะไปเห็นได้ทุกขณะจิตขณะนั้น แต่ว่าเห็นในระดับที่อ่าบันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือโสดาบัน อ่า อันนั้นก็สามารถจะเอ่อทิ้งทุกข์ที่มันเป็น ความหงุดหงิดงุนง่านอะไรไอ้พวกไอ้สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็เรียกว่าปิดประตูนรกได้แล้ว แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะปิดประตูนรกเลยไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงถึงจะเห็นอย่างที่อย่างที่ว่าเราเห็นทุกขณะทุกขณะทุกขณะเลยเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นภาวะนิโรธะอย่างเงี้ยอันนี้ คืออรหันต์มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าส่วนที่พวกเราเห็นในระดับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถจะดับทุกข์ได้แล้วส่วนบางคนที่ไปไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็กำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยมันก็ช่วยคลายทุกข์ได้ซึ่งเราไม่สามารถจะเข้าไปเห็นได้บางคนอาจจะได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ช่วยให้เราคลายทุกข์ได้เพราะฉะนั้น ไอ้การแก้กรรมเนี่ยมันไม่ได้ว่าเราแก้แล้วจะต้องไปเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าเราแก้เพื่อที่จะให้มันคลายทุกข์ในปัจจุบันของเราเนี่ย ใครทำมากก็ได้มากใครทำน้อยคือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อ่า กฎแห่งกรรมเนี่ยมันใครทำเท่าไหร่มันได้เท่านั้นมันไม่ได้มันมันไม่ได้บอกว่าคุณ เอ่อคุณมาลองคุณก็ได้แค่ลองคุณก็ได้ลองแต่ว่ามันได้ไม่ได้ เอ่อกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอมันได้คุณได้แน่นอนในในในการทำ มันก็การทำบุญทำอะไรถ้าคุณมีความเต็มใจที่จะทำบุญมันได้แน่นอนถ้าคุณทำเพื่อที่จะ ทำไปเพื่อเอาหน้าหรือเพื่อทำไปเพื่อให้คนเห็นว่าบอกว่าตัวเองดีแต่ว่าเราไม่ได้เต็มใจจะทำเนี่ยท่านก็มีบุคลาธิฐานว่าคุณเป็นเหมือนอสุรกายอ่ะเป็นเทวดาชั้นต่ำเป็นเทวดาอยู่เพราะว่าคุณได้ทำทานทำอะไรแต่ว่าคุณเป็นเทวดาชั้นต่ำก็คืออ่าเป็นภูมิมาเป็นอะไรไอ้อสุรกายทั้งหลายเขาอ่ะนี่คือความหมายซึ่งเขาทำยกเป็นตัวอย่างเป็นเอ่อ เรียกว่าเป็นบุคลาธิฐานให้ซึ่งเราก็ลง รายละเอียดลึกลงไปมากใน อี พี ใด อี พี หนึ่งไม่ได้ ถ้าหากว่าใครสนใจคือมัน มันจะต้องเข้าเอ่อเข้ามาแล้วคุยแล้วก็จะเข้าใจพื้นฐานว่าคุณเข้าใจเรื่องของ เขาเรียกว่าเรื่องของธรรมะของคุณคือฐานของธรรมะคุณอยู่ระดับไหนนะ อันนี้ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังนี่คือ อันนี้อาจจะลึกลงไปเหมาะสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติมาแล้วในระดับหนึ่งหรือว่าอยู่แถวแถวเอ่อเขาเรียกว่าอยู่แถวแถวขอบกระด้งนะ อันนี้ถึงจะพอที่จะเข้าใจได้แต่ว่าทำไมถึงมาเอาลงให้เป็นภาพทั่วทั่วไปเพื่ออยากจะ ให้ผู้ที่ติดตามเนี่ยได้เห็นภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้แมทชิ่งแค่ไอ้ปัญญากับไอ้ขันธ์ห้าแค่นี้นะมันจะเป็นมันจะปัญญาทั้งวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสามวิชาด้วย คือทุกอย่างมันจะมามันอุปมาเมื่อเราว่ายน้ำเนี่ยเราไม่ได้ว่ายด้วยแขนมือ ไอ้แต่ว่าว่ายน้ำมือซ้ายข้างเดียวกระดกเมื่อไหร่ไอ้มือซ้ายว่ายมือขวาว่ายมันไม่ได้ใช้แค่มือสองข้างว่ายต้องใช้ทั้ง จมูกหายใจต้องใช้ทั้งเอว เอวเพื่อจะ กระดึบกระดึบไปแล้วขาเพื่อที่จะยันน้ำคือเหมือนเราว่ายน้ำไม่ว่าจะว่ายท่ากบท่าฟรีสไตล์ท่าอะไรเนี่ยคุณต้องว่ายทั้งตัวของคุณอ่ะ นะอุปมามันอย่างนั้นไม่ใช่ว่าทำแค่ขันธ์ห้าอย่างเดียวอ่าเออคือแค่ใช้แค่แขนอย่างเดียวหรือว่าใช้แค่เท้าอย่างเดียวนะต้องใช้ทั้งการหายใจใช้ทั้งสายตาที่จะต้องมองดูว่ามันถึงขอบสระหรือยังด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือความหมายว่าเอ่อ การที่มาแมทชิ่งกันในระดับที่มันเจาะลึกลงไปเนี่ยอันนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้แค่ ตัวขันธ์ห้ากับปัญญา ว่าวิถีของมันเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเกิดในหนึ่งขณะจิตเมื่อเราทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในสุตตมยปัญญาและก็จินตมยปัญญามันจะเกิดเป็นเขาเรียกว่า สัญญา คือความจำได้หมายรู้ที่เกิดขึ้นในจิตของคุณเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่คุณไปภาวนามยปัญญาคุณจะเห็นเออเนี่ยไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยไอ้ใหญ่ร่างกายเนี่ยคุณเนี่ยเย็นร้อนเนี่ยหรือว่าดินน้ำไฟลมดินน้ำไฟลมที่คุณคิดกันไว้เนี่ยแต่ว่าไอ้กว่าที่มันจะเกิดในความรู้สึกของภาวนามยปัญญาคือรู้สึกว่าเย็น ไอ้รู้สึกว่าเย็นรู้สึกว่าร้อนเนี่ยไอ้ความรู้สึกตรงนี้แหละ อันนี้แหละคือภาวนามยปัญญา แล้วมันจะเห็นว่าก่อนที่มันจะรู้สึกเนี่ย มันคิดอะไรอยู่ วิญญาณมันอยู่ที่ไหนมาก่อนอันนี้เขาเรียกว่า วิชาหนึ่งบุเบนุวาสานุสติญาณ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมุมมองที่อยู่ในโครงข่ายไอ้ก็เรียกว่าจักรวาล จักรวาลธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในจิตณขณะใดขณะหนึ่งนะถ้าหากว่าใครปฏิบัติได้ ไปถึงแล้วคุณเห็นสิ่งนี้แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยคือเรามาถึงจอมแหแล้วเราคุณจะเห็นไปถึงไอ้ข้างแหถึงลูกแหถึงระหว่างแหถึงถึงทั้งหมดเลยอันนี้คือคือกระบวนการ ในการปฏิบัติธรรมซึ่งเราจะต้องเห็นได้ด้วยตนเอง